รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ nissan juke เปลี่ยนชุดตู้แอร์แปดรายการ พร้อมรับประกันตู้แอร์นานหนึ่งปี เย็นพร้อมส่งงานครับ รถ nissan juke หลังเปลี่ยนชุดตู้แอร์ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด คอมทำงานครับ คอมทำงานนะครับ ความร้อนอยู่ร้อยเจ็ดสิบห้า แอร์ตัด คอมทำงาน อุณหภูมิ ช่วงบ่ายวันนี้ก็สามสิบองศานะครับ ในรถเย็นได้หก นะ หกเจ็ดองศา ก็ ใกล้เคียงกับตอนเช้านะครับ แอร์ตัดต่อดีครับ แอร์ตัดนะครับคันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์นะฮะ รถ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตร ลูกปืนเป็นลูกปืนหน้าคลัตช์เดิมๆนะฮะ ไม่ได้ถอดคอมถ่ายน้ำมันนะครับ ทำชุดตู้แอร์อย่างเดียว แอร์ตัดต่อดีครับ พัดลมทำงานปกตินะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุดครับ เปลี่ยนชุดโอลิง เข้าวาล์วเข้าตู้แอร์ให้เรียบร้อยนะครับ น้ำฮีตเตอร์ก็เติมเรียบร้อยนะน้ำหม้อน้ำประกอบฮีตเตอร์เรียบร้อยทุกอย่าง ติดเครื่องยังไม่พบการรั่วซึมใดๆนะครับ กรองน้ำยาแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้เติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะครับมาตรฐานจากญี่ปุ่น เติมให้รถญี่ปุ่นนะครับ เติมน้ำยาแอร์ตามสเปค ชุดอะไหล่เก่าที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ รถ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตร ตู้แอร์หมดอายุนะฮะ ตู้แอร์รั่ว เปลี่ยนตู้แอร์เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ตัว expansion valve ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อแอร์หกตัวนะครับ แล้วก็กรองแอร์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นเซตอะไหล่เก่า ภายในรถเข้ามา อบโอโซนให้เรียบร้อยนะฮะ ได้กลิ่นสะอาดเลย ไฟหรี่ออกนะครับ ปิดดับ ออก อ่า นะครับ ออกทุกอย่างครับ เปิดไฟหรี่ปิดไฟหรี่นะครับ อ่าเรียบร้อย อ่าแต่ดังทุกอย่างครับ ไฟฉุกเฉินทำงาน ครับ กล้องมองหลังออกนะครับ อ่าตัด control พวงมาลัย
ตรวจสอบสภาพการจราจรในตอนนี้ครับ
นะครับ กล้องมองหลัง
จากสถานี Google Map ในต้องดูข้อมูลของสภาพการจราจรเลียบคันคลองชลประทาน
ออก ครับ ชัดแจ๋วครับกล้อง
มาที่แยกต้นพยอมในกับรถมากเคลื่อนตัวค่อนข้างดีครับเลยจากจุดนั้นนี่ต้องเลยเลียบคันคลองชลประทานที่จะมุ่งหน้าไปด้านหน้าโรงพยาบาลมหาราชนะครับทางด้านจากประตูสวนดอก
ความเย็น ตอนนี้ในรถก็อยู่ที่ห้าองศานะครับ
ผ่านหน้าโรงพยาบาลมหาราชไปต้นพยอม
ทั้งสองช่อง อุณหภูมิในรถก็
ที่แยกโรงพยาบาลประสาทนะครับรถมากเคลื่อนตัวช้าแต่ว่าพอผ่านไปก็จะเคลื่อนตัวค่อนข้างดีครับถนนบุญเรืองฤทธิ์
ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ความเย็นออกมา ยี่สิบเจ็ดองศา
จากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพผ่านมา ด้าน
ในรถรายงานไว้สามสิบนะฮะสามสิบ
ข้างของ โรงพยาบาลมหาราชนะครับรถมากเคลื่อนตัวช้าครับ
รถเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์
ทางด้านถนนมหิดลขาออกเมือง
เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ระบบต่างๆปกติทุกอย่าง นะครับ งานประกอบหน้าปัดนะครับหลังจากยก หน้าปัดออกเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ เช็ดทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในนะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ครับ ความเย็นทำได้ดีเหมือนก่อนซ่อมนะครับเพราะเราเช็คให้เจ้าของรถดูก่อนว่า ตู้ที่ติดรถมา เดิมๆได้ความเย็นประมาณ ห้าหก องศา อ่า ห้า หก เจ็ด องศาตัดต่อดีตอนนี้ก็ได้ความเย็น ห้า หก องศา นะฮะ ถือว่าทุกอย่างประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดด้านหน้าให้ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้นะครับ โอ้โห น้ำหน้าหม้อน้ำนี่อย่างดำเลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวล้างให้ใสนะ ดู รถเก้าหมื่นกว่าโล นะฮะ น้ำออกมานี่ดำเป็นสายเลย ยังไม่ใสนะครับ ยังดำแบบต่อเนื่องอยู่ นะฮะ เริ่มใสบ้างแล้วนะครับ รถหลายคันที่ไม่เคยล้างแบบนี้นะครับ ควรล้างนะฮะควรล้าง หม้อน้ำจะได้ระบายความร้อนดีขึ้นแผงแอร์ได้ระบายความร้อนดีขึ้น พัดลมจะได้ไม่ทำงานหนักนะฮะ แอร์ก็เย็นไวด้วย อ่าใสแล้วนะครับเราดูน้ำอ่าน้ำแรกๆยังดำนะน้ำที่เติมออกมาตอนนี้ใสแล้ว ที่ร้านเราล้างให้ทุกคันก่อนส่งงานนะครับ ก่อนซ่อมนะครับก็มอเตอร์ เสียงพัดลมนะครับ รถ nissan juke นะครับ เข้าเช็คอาการแอร์ไม่เย็น เช็คค่าการทำงานระบบแอร์ หาสาเหตุกันก่อนนะฮะ ตอนนี้เดินเบาในรถ เย็นได้อยู่ สิบ องศา ฝั่งหนึ่งได้ สิบ นะครับ ฝั่งหนึ่งได้ สิบสี่ อุณหภูมิเช้านี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะฮะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศา นะครับ เดี๋ยวดูค่าการทำงานเดินเบา เร่งเครื่องครับ อุณหภูมิเช้านี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับ เพรสเชอร์ยังขึ้นไม่สูง ความเย็นเร่งเครื่องลงมาได้อยู่ แปดจุดเก้า กับ สิบสาม นะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งได้ สิบสาม นะครับ สิบสามจุดเจ็ด เร่งเครื่อง ฝั่งคนขับได้อยู่ แปดจุดหนึ่ง เดินเบาครับ คนขับ ตอนนี้เดินเบาอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะครับ ฝั่งคนนั่งได้ สิบสามจุดห้า ตีว่าห่างกันประมาณ หก องศา ถ้าขับรถคนเดียวก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ แต่ถ้าฝั่งคนนั่งจะเริ่มรู้สึกละ ตอนนี้ขึ้นมา แปด กับ สิบสาม ดูด้านหน้าแผงนะครับ ก็ยังแห้งๆอยู่นะฮะ ยังไม่มีคราบอะไรให้เห็นนะฮะ มีฝุ่นนะฮะ พัดลมทำงานปกตินะ เดินเบาในรถตอนนี้ ฝั่งคนขับได้อยู่เก้า เก้าจุดเจ็ด นะครับ ฝั่งคนนั่งได้ สิบสามจุดแปด เท่าเดิม แต่คนขับจะเห็นค่าความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วนะ ตั้งความเย็นไว้ที่ สิบแปด องศานะฮะ รถใช้งานมาแล้วนะครับ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร อุณหภูมิในรถรายงานไว้ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ภายนอก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ความเสี่ยงโดยเฉพาะโรคมือเท้าปากที่ยังคงต้องระวังเด็กป่วยเนื่องจากว่าเป็นโรคที่มันพบได้บ่อยที่สุดในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี และก็พบได้นักในช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาวนะครับ
สิบโมงสิบนาทีนะครับ
สำหรับสถานการณ์ของโรคมือเท้าปากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมมาจนถึง สอง พฤศจิกายน มีรายงานผู้ป่วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย บ่มีผู้เสียชีวิตนะครับกลุ่มอายุที่พบนักที่สุด สาม อันดับก็คือแรกเกิดถึง สี่ ปี รองลงมาคืออายุ ห้า ปี แล้วก็อายุ เจ็ดถึงเก้า นะครับ ส่วนจังหวัดที่มี การป่วย สูงสุด ห้า อันดับแรกก็คือ สุรินทร์ สงขลา นราธิวาส พัทลุง และก็ยะลา
ครับ
เออ ส่วนใหญ่อยู่ทางจังหวัดภาคใต้นะครับ แล้วก็อาการของเด็ก
ระวังกันด้วยนะครับโรคมือเท้าปากครับผม หลังเติมน้ำยาเข้าไปเช็คความเย็นนะฮะ ค่าความเย็น ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ ลงมาใกล้เคียงกันนะครับ ห้าหก องศา ห้าหก องศา นะครับ
ไปเอาไป
ค่าความร้อนระบบแอร์ตอนอยู่ในร่ม อยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อย
เรื่องของเรื่องเขาตอนอู้เขาอู้บ่ค่อยดีนะ
ครับ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ
อะไรนะอ้วน
ความร้อนแอร์ขอเร่งเครื่องหน่อยเราเพิ่งเร่งเครื่องครับ
อ้วนโทรหาป้า ป้ามารับ
อ่า เร่งเครื่องครับ เดี๋ยวขอเร่งเครื่องดู
มันก็จะเดินกลับ
อ้วนกลัวหมาไหมอะ
ลองโทรถ้าป้าว่างมารับก็ได้ ก็เดี๋ยวป้าไปไหนป้าไปตลาดใช่ปะ
ป้าไปบ้านโก
ไปตอนไหนจะไปใช่ปะ
เออ
ได้ได้ได้
ใกล้ๆเที่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืมรถไปเช็คนะ
เร่งเครื่องครับ
แล้วตัวเองไปด้วยใช่ปะ
ไปไหน
บ้านโกอ่ะ
ก็ความร้อนขึ้นมาอยู่ประมาณ
ไปด้วยกัน
สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เร่งนะ
อันนี้เขามีวิธีถนอมให้มันอยู่มันเมินอย่างใดบ้างครับ
เนี่ย
หลังจากถ้าเราเปลี่ยนกล่องแล้วอ่ะ มี
มันเป็นไปตามอายุของมันครับ
ครับ
อ่า
ถ้าตะกี้หันตี้ก็เขาบอกว่าอย่างมูนิสสัน มูนิสสันเนี่ยพอวิ่งสัก เกินสักหกหมื่นโลเนี่ยไอ้มูระบบ
ในรถความเย็นหลังเติมน้ำยาแอร์นะครับ ซ้ายขวาได้อยู่ ห้าหก องศาเท่ากัน อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบเก้า นะฮะ ในรถ ฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งลงมาเท่ากันแล้วนะฮะ สรุปน้ำยาแอร์ รั่วนะครับ น้ำยาแอร์รั่ว
อือฮึ
ในระบบมีน้ำยาไม่พอสร้างความเย็น ความร้อนระบบแอร์เดินเบาในร่มอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เร่งเครื่องก็แตะแตะสองร้อยห้าสิบ ถ้าอุณหภูมิ สามสิบ กว่า อันนี้มันเกิน สองร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะได้ยินเสียงพัดลมทำงานรอบแรงอ่ะ วูตลอดละ อ่า อันนี้ อันนี้คือระบบ speed สองทำงาน นะครับ เช็คก่อนซ่อมนะครับ รถ nissan juke เปลี่ยนชุดตู้แอร์พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีครับ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือทำงานแล้วครับ จัดการดูด ฝุ่นเศษใบไม้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไหนๆหรือซ่อมนะฮะก็เคลียร์ให้สะอาด อ๋อ ออกไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ รถ nissan juke
ใส่ใส่ไฟไอ้เบิ่มเบิ่มใส่ไฟที่กล่อง ใส่ไฟที่กล่อง
เออ
รู้ละ
ได้ยัง
เอาไป
ตู้
ประตูออกเลยบอก
เออ ประตูออกบ่ อันนี้ทำหมอออกบ่ ง่ายกว่าก่อนหรือว่าเอาออก
ออกไปก่อนออกไปเอาไป เอาไป
มามาครับมา มายามายามา
ช่วยกันไหมเบิ่ม
มา มา นอนที่กล่อง เดี๋ยวเอาเอานอนมา เออมาเอามา
เป็นหน้าเป็นตาหน่อยวะ
พักกินข้าวครับนะ กล่องตู้แอร์ของรถ nissan juke นะครับ เดี๋ยวช่างจะได้ทำการทำความสะอาดนะฮะ ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะ ล้างทำความสะอาด นะฝุ่นทั้งนั้นเลย ฝุ่นเกาะแน่นเลยนะฮะเนี่ย นะ เกาะ นะครับ จะได้ทำความสะอาดตัว blower เนาะ blower ก็ฝุ่นเยอะนะฝุ่นเยอะ ครับ อ่าลุยกันเลย อันนี้ก็กรองแอร์นะฮะ กรองแอร์สกปรกเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ อยู่ในชุดที่เราจัดให้อยู่แล้วครับ ตู้แอร์ใหม่ของ nissan juke นะครับ ที่เราเตรียมไว้สำหรับงานซ่อมครั้งนี้ เดี๋ยวมาดูตู้แอร์เก่า ที่รั่วนะครับนี่ รั่วชัดเจนนะครับ มีจุดรั่ว ตรงนี้ก็รั่วนะฮะ นะฮะ รั่วแบบชัดๆนะกดให้ดู ตู้หมดอายุนะครับ รถใช้มา เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตร เดี๋ยวเราไปไปดูชุดอะไหล่ใหม่นะฮะ ที่เราจัดให้กับงานซ่อม nissan juke คันนี้นะครับ พร้อมเปลี่ยนพร้อมซ่อม พร้อมรับประกันหนึ่งปีนะครับชุดอะไหล่ใหม่ไปดูกันครับ ภายใต้หน้าปัดที่เราเห็นนะฮะก็จะมีฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับนี่ พอยกลงมาเราก็จะดูดฝุ่นให้อย่างเงี้ยให้สะอาดสะอาดแบบเนี้ยนะ นะถือว่านานๆได้ถอดทีนึงก็เก็บรายละเอียดให้สะอาดเรียบร้อยทุกขั้นตอน เก็บรายละเอียดให้ แบบเต็มที่นะครับ ใครอยากซ่อมแอร์ดีๆนะครับอยากซ่อมแอร์แบบละเอียดละเอียดนะครับก็ โทรนัดคิวเข้ามาครับ ปุ๊บปั๊บมาบางทีงานที่ร้าน มีรถคันอื่นเราก็อาจจะทำให้แบบละเอียดได้ได้ไม่เต็มที่นะฮะ นะ หลายท่านนะถามว่าถ้ามาตอนหน้าร้อนเป็นไงนะอันนี้คือภาพตอนหน้าร้อนที่รถมันเต็มร้าน นะฮะรถเต็มร้านแล้วเราก็บางทีก็ ดูแลให้ได้ไม่เต็มที่นะครับ แอร์มีปัญหาแอร์เสียช่วงนี้นะครับ นัดคิวนัดเวลาเข้ามาครับเราจะได้ทำงานให้อย่างเต็มที่ทำละเอียดทุกขั้นตอน นะครับ หน้าร้อนจะได้ใช้แอร์กันแบบสบายใจไม่ต้องมาหาที่ซ่อมแอร์ครับ แย่งกันซ่อมแย่งอะไรรออะไรกันอีกยุ่งครับ ในส่วนของ คานเหล็กนะฮะก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ครับ นะจุดนี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ตัวโครง หน้าปัดตรงนี้นะฮะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ nissan juke นะก่อนติดตั้ง เพราะเราจะต้องเช็ค การรั่วซึมของ O-ring วาล์วอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ เนี่ย ก็ เดี๋ยวจะได้เตรียมติดตั้งแล้วนะครับ ช่างก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ทั้งภายนอกภายใน นะครับ ตู้ใหม่ คิว ซี กันก่อนนะครับ คิว ซี กันก่อนติดตั้ง เพราะว่าเราต้องรับประกันตู้นี้อีกหนึ่งปี ถ้าเสีย เราก็ต้องเคลมตู้แอร์ให้ใหม่ เคลมค่าแรงให้ใหม่ นะครับ เคลมค่าน้ำยาแอร์ให้ใหม่ นะครับ วันนี้เราต้องละเอียดทุกขั้นตอนครับ ทำให้เป็นบรรทัดฐานทำให้เป็นมาตรฐาน นะครับ เจ้าของรถจะได้สบายใจ ครับ ใช้ได้ครับ เตรียมประกอบครับ
ดึงออก